สวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกร,ร,กรที่รักเคารพยิ่งวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลนาศักด์อำเภอสวีจังหวัดชุมพรเรากำลังมาติดตามผลของการใช้คู่หูเวอร์แพนเวอร์แพนไขโตซานว่าเป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกร,ร,กรอย่างไรวันนี้ที่หญิงกเกษตรหรือท่านรองแหม่มของผมเนี่ย <c oughs> พามาที่นี่ <c oughs> มีเหตุผลอะไรครับถึงพาผมมาอย่างที่นี่ครับ ที่นี่จะมีอะไรล่ะคะนอกจากสวนทุเรียนนะคะที่ทําให้เราต้องมาติดตามเนื่องจากว่าสวนทุเรียนที่เนี่ยได้ยินมาว่าพิเศษสุดๆเลยครับคือทุเรียนเพิ่งจะเริ่มเป็นสาวะคะ่ะอาจารย์ปกติแล้ว<ม>ทุเรียนที่สาวอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเก็บลูกกันเวลาออกดอกมาหรือว่ามีอะไรเขาจะเด็ดทิ้งหมดเลยเพราะรรเขาก,กลัวต้นจะรับไม่ได้ประมาณนี้คือียนงสาวแต่ที่เนี่ยเก็บไว้โอ้ตั้งสามสิบลูกนะคะอาจารย์รรต้นเนึ่ยค่ะอยุ แค่สามปีเนี่ยใช่ได้ผลผลิต30ลสิบูกแล้วก็ขายไปแล้วใช่ได้เงินมาแล้วใช่แล้วอุ้ยวันนี้ครับพี่น้องเกษตรกรเราพามาติดตามเราไปเจอกับเจ้าของสวนไปดูกันว่าเขาเป็นไผ่ไปเลยนะไปเลยไปทางไหนดีไปทางนี้ไปทางนู้นนะครับผมไปครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีค่ะพี่นงพี่ลุนจะได้ยินชื่อเล่นมาค่ะผมอยากสอบถามว่า พี่ชื่อจริงชื่อว่าสมพศ์ครับสมพศ์นามสก,กุลครับเพชรสนเพชรสนสมพศ์เพชรสนคุณพี่ครับออนอนองจีนาตงค่ะออนอันนองจีนาตรงค<ะ>่ะนะครับชื่อเล่นว่าพี่ลุนจ้ะจริงเหรอครับเมื่อกี้ท่านหญิงกเกษตรบอกว่าพี่นงกับพี่ลุนเนี่ยปลูกทุเรียนแล้วก็ทุเรียนเนี่ยมันมีอายุสามปีแต่พี่ไว้ผลมาแล้วไม่ปิดทิ้งเนี่ยมันเป็นความจริงไหมครับจ้ะ จริงครับ,รบจริงเหรอครับ,รบแล้วก็ทุเรียนทั้งหมดเนี่ยที่เราปลูกเนี่ยมันมีกี่ไร่กี่ต้นกันมันร้อยยี่สิบต้นทั้งหมดร้อยยี่สิบต้นร้อยยี่สิบต้นเนี่ยเป็นต้นอาย,อายุอายุแต่ละต้นน่ะมันต่างกันยังไงครับมันมีกี่มีกี่กี่รุ่นกันมันก็มีตั้งแต่ สามปีสามปีสปีปีสี่ปีห้าปีห้าปีแปดปีแปดปีสูงสุดแปดปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วก็แปดปีเลยนะครับเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมถามเลยดีกว่าคู่หูเนี่ยหัวแพนหัวแพนกัะตูซานเนี่ยก็ปีที่แล้วใช่ปีที่แล้วปีหกสามต้นปีหกสามเริ่มใช้ครั้งแรกนะครับใช้กับทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับสองปีจ้ะสองปีค่ะ พอเข้าปีที่สามก็คือปีนี้ค่ะแล้วมันเกิดความอัศจรรย์ยังไงครับกับการใช้เวอร์แพนเวอร์แพนข้าวสาลีใช่ชีดไปต่อเนื่องไม่ว่าจะชีดทองกิ้งชีดใบชีสซาซอมอาหารอันแลังมันก็จะออดอพออ,อดกอคือเลี้ยงหนาอยู่อย่างน้อยถึงว่าตัวอาอโดเยอะขนาดนี้เอาถึงดีว่าเพราะว่ามันมันไม่กูดใน,นจะมีดอมีรู้เหี้ย ซึ่งแฟนมันบอกว่าอย่าฝ่งอย่าฝ่งเอาอ๋อไวยไปก่อนเพื่อจะได้ตังค์อ๋อแฟนมันบอกว่าเราอย่างนี้บอกว่าไม่ให้เอาบอกเพื่อเพื่อจะได้ตังค์ลองดูเพื่อจะได้ลองดูว่าเออคล่องคนนี้ดีจริงหรือเปล่าที่เขามาแนะนาเราเนี่ยอยากพิสูจน์อยากพิสูจน์อยากพิสูจน์ยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าพี่นนท์พี่แล้วมนคนบอกเขาอย่างไงครับพี่นนบอกเขาอย่างไรบอกว่าต้องทดลองทดลองครับใช่เอาแล้วไม่กลัวเรียนตายอ่ะคะ ว่าหวา5ิป10ทิปวัดดวงวัดดวงครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ครับมันเป็นบทเรียนแรกของเราสุดยถายไปเลยเพ่มไว้ต้นก็เป็นร้อยกับนะครับแล้วไม่สมเลยครับนะครับออกไว้ไว้ตันนี้ไว้ทุกต้นเลยทุกต้นครับใช่แต่ไม่แต่ก็ไว้มดนั่นแหละแล้วโรจะช่วยด้วยโรจะพื้นถามับไม่ไอาไม่เอาดอกออกไม่แต่งดอกเลยไม่แต่งอะไรเลยไม่แต่งแต่ไงปลกิ่งนิดๆกับอ้แต่งปกิ่งอืมมันอ๋อไม่เยอะ แต่ละต้นจะอ๋อไม่ถา่ากันบางต้นก็น้อยบางต้นก็หมาแล้วก็บอกว่าเอาไว้ถูกหลูไม่ต้องเอาอ๋อเลยได้ไข้ถูกรูแต่นี้คือเราเนี่ยเป็นคนฟังพี่นงพูดง่ายๆว่าฟังสามีพอพี่นงบอกว่าเอาไว้ทุกลูกเอาไว้ทุกลูกเราเอาไว้หมดเลยก็คือถ้าว่าต้นมันจะโสมตอนในเราตันลูกแล้วเราก็คอยใส่ปุ้ยที่จะบำรุงเอาไหมถ้าพี่เอาไว้หมดอย่างนี้ต้นมันจะโทมนะแต่พี่นงบอกไงฮะพี่นงบอกทดลองดูทดลองดูเอาดูกันสัก ใช่ครับอย่างน้อยก็เป็นบทเรียนพิสูน์ว่ามันดีจริงไหมแสดงว่ามีคนบอกใช่ไหมมีมาแนะนํามาบอกใช่ไหมคะใครมาแนะนำครับก็มันดียังไงอะไรเงี้ยใช่ป่ะพี่ต้เขามาเป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรเราเลยใช่ครับเขามาแนน้ำไม่ลองชายดูตัวนี้วันลองชายดูเพราะว่ามันชายแล้วคือมันปลอดภัยกับเราด้วยคนชายด้วยแล้วก็มันลดต้นทุนลดต้นทุนเยอะลดต้นทนเยอะและถ้าพี่บอกว่าปลอดภัยกับเรา ก็หมายความว่าพี่ไม่ได้ใช้สารเคมีอื่นเลยตัวอื่นก็ใช้มั่งปลาไปปลาไปปลาไปครับตัวหลาจะเน้นตัวนี้เน้นตัวนี้ใชตัวอื่นเราใช้กันกี่ตัวอ้าวพูดกันตรงตรงตัวอื่นก็จะใช้นอนใช้หนอนใช้นอนกับอันนี้อ้าวก็มีคนนอนเข้ามากับนี้เท่านั้นใช่ัวนอนก็จะใช้สลับกันไม่ได้กระซมกันอนอนก็จะหักนอนไปใช จะไม่ <คน S 1> จะไม่ผัดส้มกันเพราะว่ยายญามันจะค้ากันใช่แล้วพี่ทาอย่างไรกับทุเรียนนะ่ะวิธีการที่พี่ใช้กับเขาอะที่เขาบอกมาผู้ที่มาแนะนํามาที่ปรึกษาเราอะอด้านการเกษตรพี่เขามาในน้ำอะเขาจะบอกว่าชี้ตออ่อเนืองเมื่อวันเราชี้ตาต่อมาห้าในปบนี้ให้มันอดอดอได้แบบเนี้ยแต่ว่าช่วงทีบานดอกอะไม่ต้องชี้ให้เว็บ ยึดตักอาิตย์นึงก่อนให้ดอกบานมดแต่คอยฉีดแต่นี่ไม่ได้เชื่อที่เขาบอกนะฉีดยาวๆาไปเลยช้าวฉีดไม่เคยได้ยึดว่าจวงหรือบานดอกบานเลยเลยนะชฉีดยาวๆาไปเลยแต่แมงไม่พื้นนะฮะแมงไม่มีแมงก็ไม่มีอ้าวดีพอพูดว่าฉีดไม่สนใจคนบอกว่าตอนดอกไม่ให้ฉีดก็ดื้อเพราะว่ามันต้องให มาได้แมงผสมเกสรแลเลยแบบนี้มันถึงจะเต็มลูกเยอะแต่นี่คือชีพยาวๆไปแมงไม่ตายอ่ะแบบว่าแมงมันจะส่งเกสรในตอตะร้อดเลยเขาก็ไม่ตายเพราะเราไม่ใช่เคมีใช่ไหมครับ่ครับเราไม่ใช่ยาฆ่าแมลงมีแต่ส่งเสริมกลายเป็นว่าดอกมันกลับสมบูรณ์ถูกไหมครับสมบูรณ์เสร็จแมลงก็มาเรายิ่งพ่นดอกก็สมบูรณ์แมลงก็มาผสมเกสรเขาตามปกติและที่สําคัญโรคโรคโรคต่างๆก็ถ้วัดชายตอเนื้อเนี่ย โรคมันก็จะไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมันก็มีบางนะถ้าว่าฝนตกเยอะเราก็ชีดไม่ได้โรคมันก็จะมีนี่แหละเราสังเกตจากไหนครับว่าโรคไม่มีอืมก็จะเดินดูทุกวันตอนไม้ทีว่าจะดูสภาพของใบถ้าว่าใบอ่อนๆเนี่ยนี้ีก็จะขยันชีดน้อยอห้าวันชีดขังห้าวันชีดขังแต่พอใบเริ่มเพลาดเราก็จะเพิ่มบาิมาณหญ้าจากที่เราใช้ซองร้อยเราก็จะเปลี่ยนเป็นสามร้อยอม,มันจะทาให้ใบเนี้ยแกเร็ว สามร้อยคืออะไรครับสามร้อยซีซีอะค่ะสามร้อยซีซีอ๋อจากเราใช้สองร้อยซีซีก็เพิ่มไปสามร้อยซีซีโอ้โหนี่ก็ถือว่ามันจะทําให้ใบแก้ไวซึ่งถ้าว่าเราจะเอาดอกแบบนี้เอใบแก้ปุ๊บดอกก็จะมาอ๋อตอนนี้ถามวิธีใช้ละอัตราส่วนละอาจารย์ถามอัตราส่วนอัตราส่วนนะอัตราส่วนวิธีที่บอกค่ะก็ อืมอันนี้ใส่สามร้อยซีซีกับน้ำสองร้อยลิตรสามร้อยซีซีน้ำสองร้อยลิตรและอันนี้ครับอันนี้ตอนแรกเอาผัดสมก่อนผสมกับน้ำลิตรนึงกับไอ้สองนึงนีองนึงกับน้ำลิตก่อนแล้วเขย่าให้เข้ากันแล้วก็ไปใส่สามร้อยซีซีเท้ากับไอ้นี้ไปใช้สามร้อยซีซีอ๋อเข้าใจละวิธีการเขาคือไอ้ตัวเนี้ยก็ไปผสมสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรใช่ไหมครับส่วนเวอร์แพนเนี้ยนะครับเวรแพนเราก็ไปผสมทั้งซองเลย ในน้ำหนึ่งลิตรใช่แล้วก็ไปเป็นสามร้อยซีซีใช่ค่ะต่อน้ำสองร้อยลิตรสอง้ลิตรถลองนี่เทคนิคของเขาเทคนิคส่วนตัวเขาเป็นชนแบบนี้ต้องเอาไปใส่ในน้ำสองร้อยลิตรเนี้ยมันละลายช้าตึ้งย่าก็จะเป็นตะก้อนที่นอนก้นเ่ว่าเป็นตะกอนอ๋อก็เทคนิคของเราส่วนอย่างนี้นะครับก็คือเป็นเทคนิคส่วนตัวส่วนนี้ใช้น้ำเอ่อทั้งหมดคือสามร้อยสามร้อย ไม่ใช่กี่ลิตรคะใช้น้ำก็น้ำซองรนลิตรเนี้ยชีดประมาณบางครั้งก็ชีดสิบทั้งน้ำซองรนึ่ลิตรนะสิบทั้งใช่สิบทั้งก็สองพันบางทีก็สิบสามทั้งแล้วแต่มันยุที่อากาศเพราะว่าถ้าลมพัดเนี้ยเราก็จะชีดลำบากน้อยก็จะเบื่ยง่าอ๋อพอมันไปกับลมก็ทั้งสวนนี่เรามีสิบไร่ใช่ไหมประมาณไม่แน่ใจเพราะว่าที่ต่างมดต่าง ทังเรียนทังย่างเนี่ยมันมีอยู่ยี่ห้าไร่ยี่ห้าไร่มียางด้วยปลูก,ากยางด้วยผมอยากสอบถามว่าที่ผมไปสวนอื่นๆเนี่ยเขามักจะพูดว่ายางอะ่ะไม่ควรปลูกกับทุเรียนครับแต่เราเนี่ยมาอยู่ยางเนี่ยบังทุเรียนด้วยถูกไหมครับค่ะซึ่งเขาก็บอกว่ามันจะไม่โดนแสงเต็มแต่พอเราอจรรัศย์ใจอีกว่าพอมาใช้คู่หูแล้วมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าติดดอกออกผลปกติใช่ มันคือยังไงครับตรงนี้มันเรื่องจริงไหมครับเรื่องจริงครับเรื่องจริงเหรอเพราะว่าโรคยางมันเยอะเชื้อรามันเยอะอ๋อเชื้อรามันเยอะด้วยครับแล้วมันก็สูงด้วยใช่ครับมาบังบังแดดจากทุเรียนครับอ๋อทุเรียนจะออกที่แจ้งอ่ะชอบแสงแดดครับแดดชอบแสงแดดแต่ยางนมาบังเขาใชแล้วใช่ครับแต่เราก็สามารถ ที่แปลกใจที่บอกผมมากก็คือแปลกใจว่ามันยังติดลูกได้อย่างไรใช่ไหมครับ<ช>นี่คือความอาศาัศจรรย์ข้อที่หนึ่งก็คืออาศาัศจรรย์ว่าใช้ทุเรียนอายุน้อยก็ติดลูกครบทุกลูกใครับตามที่เราไว้อันที่สองคือเราก็ปลูกยางด้วยแล้วก็บังทุเรียนด้วยแต่ทําไมทุเรียนก็ยังออกลูกออกดอกอยู่ครับซึ่งมันผิดกับยุคโบราณที่คนบอกว่าอย่าปลูกยางกับทุเรียนร่วมกันถูกไหมครับ<ช> เมื่อกี้นะที่เดินที่เราเดินไปดูที่ว่าต้นอายุสามปีองพี่น้องบอกว่าต้นไม่โทมเลยตัดไปสามสิบลูกอายุสามปีต้นไม่โทม,ม,มเลยเนี่ยนี่ต้นสามปีผมก็ดูนะดอกแน่นเลยอะ่ะเทียบที่เขาเบียดกันเลยอะ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่น้องจะโดนถีบไปไอพี่จะถีบน้องใช่รับอันนี้มันเป็นพี่น้องถีบกันนะมันก็มีบ้างปลายปลายปลายเพราะว่าเราชายตอนเนือ ก่อนนั้นตอนที่ยังไม่เจอใครมาแนะนํานะที่ปรึกษาเกษตรกรน่ะนะพิ่ต้าพีตะาน่ะเขามาแนะนะก่อนหน้าที่เขาจะไม่เจอเขาอะไอทุเรียนแปดปีแรกห้าปีแรกสี่ปีแรกมันมีปัญหาอะไรบ้างมันก็มีรูก็มีมากนะรูกว่าเยอะอ๋อดอแต่ว่ามันไม่ค่อยติดอะดอนี่ดอดอกเป็นเล็กอะดอเล็กดอกเล็กหอมครับดอกเล็กหอมครับก็ฟอวัด มันติ๊กเป็นลูกแล้วอะน้ำก็ไม่สวยน้ำไม่สวยน้ำไม่สวยมันจะเป็นน้แบบน้ำแดงน้ำแดงไปดัดไปดัดจีบด้วยอ้อน้ำจีบอย่างงี้ครับลาดำก็ด้วยอ้ลาดำอีกครับพอมาใช้ตัวนี้เราไม่มีเลยไอ้น้ำจีบเนี่ยมันไม่สวยเลยนะคือน้ำไม่สวยอะนี่ก็ไม่สวยลาดำค่ะน้ำแดงใช่น้ำแดงใบก็ไม่สวยใช่ครับเฮ้ยแล้วตอนนั้นพี่คิดยังไงพี่เอาอะไรมาใส่บ้างตอนนั้น ก็ใส right? um, like ่ใส่ปุยใส่ได้เป็นเนี the like ้ยมันก็เหมือนเดิมมาแล้วมันก็โตตามตามอายุของมันนะนะแต่ว่ามันมันไม่ได้สวยใบไม่ได้หน้าแบบนี้อันนี้ต้นสวยใบหนาสวยใบหน้าซึ่งดอกก็ดอกย่อยดอกกานก้านย่อยดอกอวบอ้วนดอกตรงอดีการดอกก็อวบสมบูรณ์ขึ้นในรูก็รูก็น้ำเขี้ยวน้ำซวยน้ำเขี้ยวน้ำซวยตัดไปค่ายก็คือ แพนคนชอบอะอน้ำเที่ยวอแต,อนนตัวรา,า,าคาได้งไงเท่าไรราคาราคานะก็ที่เพิ่งตัดไปก็ร้อยสามสิบห้าบาทไดร้อยสามห้าค่ะอันนี้เราเราเรา,เรากำหนดเองหรือว่าเขามาบอกเราคือที่เขากำหนดมาเขาบอกว่าเออร้อยสามสิบห้าบอกวข้ออีิดตะ อำนาจน,นี่เป็นไงมีอำน,นาจแล้วขออีนิดตาขออีนิดตาอีกสองบาทได้ไหมอีกสองบาทเป็นร้อยสามห้านี่ก็เป็นความภาคภูมิใจเราใชในปีนี้ที่ภาคภูมิใจกันมาก,ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นนะครับค้นพบว่าเราไม่ต้องไปหาอะไรไกลผมถามจริงๆเถอะมีคนเข้ามาดูไหมเออตอนเนี้มีครับก็มีนะเขาก็มานักันก็เลยนําให้พวก นองกกล้านเตี้ยท้วงทีละแม่ชายกันเีาไปกินละแม่ด้วยจ้าก็มันก็มาดูแล้ตั้งอกบอกสีใบของมันแบบนี้เลยใบย่อยใบยาวเออบอกใบย่อยใบยาวแล้วก็เรียนได้สีบีออกดอกเต็มเลยสีปีดอกเต็มเลยจากสีว่าไม่เคยมีดอกแค่แน่นเลยได้ข่าวมาว่าแม่ ก็แอบมาดูสวนเราจ้าแล้วเป็นยังไงแม่มาแอบดูสวนแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างแกก็บอกว่าเรียนนะทีนี้ยสวยแต่ของแกตอนไม่ไม่สวยก็เลยในน้ำไม้แกเอาไปใช้อ่ออืมเอาไปใช้รั้งแมก็เอาไปชุดนึงครับทีลังก็เอาไปอีกซองบอกว่าถ้าต้นซื้อว็บนี้ซองไม่ไหวล็อกทีชุดซองชุดอะบอกเอาทีลังเลยปรากฏตอนนี้เป็นไงแม่บอกไงว่าครับตอนหลังจากใช้แล้วก็เรียนดีขึ้น เรียนมันเทียไฟลง่าที่ใบนีไ่เรือเลยตอนไม่มีใบเลยจีตตัวนี้ซองหลบพลังใบมาใบตัวแต่ใบที่พี่หนุ่มบอกลดต้นทุนครับมันยังไงเห็นชัดยังแค่ไหนยังไงคะลดต้นทุนเพราะเราก็เน้นนะเรื่องการลดต้นทุนนะคะเพิ่มันเยอะถ้าใช้เคมีมันก็เยอะเมื่อก่อนพี่ใช้เท่าไหร่อาผมบอกพี่แบบต่อปีพี่เสียเงินไปซื้อเคมีเท่าไหร่กระเป๋าตังค์จะรู้อ่ะกระเป๋าตังค์ดีกว่าคือ ไปหลาปีก็จะไม่ถาวรกันนะเพราะเรียงมันก็โตขึ้นตุววันตุววันทุววันเพราะชายแต่รบเดี๋ยวเป็นรามังทบมังเปลี่ยมังอะไรมังลายย่างย่าก็ลายตัวครับตึ้งผพว่ามาใช้ตัวนี้เนี่ยคือลดต้นทุนคืนตอกคืนเลยก็แปลว่าการคำว่าลดต้นทุนคือลดครึ่งเลยใช่ครึ่งเลยคืออีกครึ่งเง้นเราไปซื้อปุ๋ยมาใส่ได้เลยอแล้วปุ๋ยทางดินนะคะลดไหมเช่นเคยใส่กระสอบนึงลดลดลดเพราะว่าปกติเนี้ยจะใส่ รอบมังเนี่ยเจ็ดซอบอ่าเจ็ดอแต่ตอนนี้ยใส่สีซอบมังห่าซอมังแล้วแต่มัลดลงไปอีกสองสามก็ชอบใช่ค่ะลดไปก็ถือว่าปุ๋ยทางดินเราก็ลดเพราะเราไปใช้ตัวนี้ถี่ใช่ครับบ่อยแล้วไม่ต้องไปว่างเว้นมันเลยทุกเจ็ดวันหรือไงฮะตอนที่เราปนนะอืมห้าวันห้าอู้หยห้าวันแล้วก็ทักตักเกิดว่า เพราะว่าห้าวันปุ๊บไม่ว่างออกไปหกวันก็ได้หกวันก็ได้ยืดให้มันหน่อยนึงใช่แล้วพี่มีอะไรอ่ะพี่ลองบอกความมั่นใจนี่ครับใช่ต่อเนื้อยิ่จะหาตัวใหม่อีกไหมเผื่อมันมีดีกว่านี้ไม่ครับมันก็ใช้ตัวนี้และเพราะว่าตาหามไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเมื่อตัวนี้หรือเปล่าใช่ ก็ต้องไปเปิดตำราเล่มใหม่จะหายไม่ต้องมไม่อยากมานั่งลองผิดลองถูกอาจารย์ถ้าลองครองไม่อีกก็ปิเดเรียนไม่จบอืมอัมอนนี้เราถือว่าในระดับเราเนี่ยมันขึ้นเป็นกูรูแล้วเข้าใจแล้วเพราะสามปีถ้ามันติดผลเนี่ยถือว่าจบเลยนะจบปริญญาแล้วนะเนี่ยนะว่าทางด้านการเกษตรทุเรียนเลยเฉพาะพืชที่เรียกว่าพืชเศรษฐกิจทุเรียนเพราะว่าสามปีแล้วเก็บลูกได้สามสิบผลแล้วได้กิโลหนึ่งแล้วลูกหนึ่งอ่ะ มันก็3มโลสี่โลถูกไหมใช่ครับแล้ว3มโลสี่โลได้กิโลละร3อยบาทแต่มันจะมีช่วงที่แพงก็มีอาจารย์ร90ไปหมดเลยกใช่ไหมคะแต่นี้จะต่อรองได้2บาทนะคือราคาที่ลงเขาใช่ไหมที่แพงเขาอ่ะบอก133บาทได้อีกน้อยไหมล่ะขึ้นเดีต้องรีบขึ้นให้เราตามใจเราวันนี้ก็เลยอยากให้พี่นงบอกความมั่นใจว่ามั่นใจแค่ไหนกับชุดคู่หูของเรานะคะเอาเอาที่พี่นงอยากพูดเลยค่ะ พงก็แนะนํามแรตัวกับอรีนะนําตัวนี้ครับข้างเฉาข้างกลาง,าง,างบ้านก็เขาเริ่มใช้กับเรียนเป็นท็อปนะเนาะเป็นท็อปครับพอขอตอนนี้ไปใช้เรียนฟื้นมั้งนะครับล่างหลูและช่วยลาดําก็ไม่มีครับอลาดําก็ไม่ล้างเขามั่นใจเขาสร้างทีเป็นรังครับ<ม>จะคอยใชท้ทีีชุดสองชุดตอนนี้เขาสร้างเป็นรังนะครับอ่าสั่งเป็นลังแล้วครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงความมั่นใจใช่ค่ะจากการไปทดลอง แล้วเห็นว่าตอนแรกเออผมถามน,นิดนึงตอนแรกที่เขามาแนะนําอะตอนนั้นพี่ลังเลเพราะอะไรครับทราบข่าวมามีการลังเลด้วยเช่นว่าเขามาเสร็จแล้วพี่ก็อีกสองสาวันถึงค่อยโทรกลับไปนะตอนนั้นพี่หนงคิดยังไงครับวันหนึ่งมาไม่รู้กี่เจา้าเช้าบริษัทอะไรที่มาอยอะดึงก็เลยมาอีกแล้วเหรอก็รูมันจะชายดีหรือเปล่าก็ดูอยู่แบบนี้นจะชายดีหรือเปล่านี่เขาบอกว่าเออเป็นอะไรคือไม่มีเขมีไยังไง คือไม่อย่างแตยได้กับต oh, ัวเราแต่ว่าวัดช uh, ี s <S ah. right. yeah, uh, ้แล right. ้ว oh. ว่ามันเมื way, right? uh ่ออาชีพน้ำเรล่ะว่ะอ๋อเราดูแล้วมันชี้น้ำเปล่าผสมน้ำมันะเียต่างเปล่าไหมนะผสมน้ำเยอะใช้มันต้มต้มน้ำต้องส่องร้อยลิตรอะแต่ถึงเอาใส่ก็ไม่เยอะแต่มันจะเสียต่างเปล่าไหมแบบนี้น่าเชื่อถือไหมล่ะชี้ไปแล้วสองวันเนี่ยไปดูไปดูในสวนไปดูใบพอดีพอดูตึงอ่ะโอ้ใบ เคี่ยวขึ้นใบเปลี่ยนเลยะกี่วันนะคะสองวันฉีดไปแล้วสองวันสองวันพี่พี่โรไปเดินไปดูใบเปลี่ยนไงนะไปดูใบเปลี่ยนเป็นเคี่ยวขึ้นใบหน้าขึ้นทีหลังก็โทรไปหาพิตะาเอาไปล้างเลยพี่เพราะว่าตักสูตรตีชุดตัดผีก็ต้องไปไว้ก็เลยแบบเอาไปล้างเลยนี่ก็ฉีดตอนยังฉีดมาตลอดคือ ไค่พังก็จะทามาว่าชายชายยาเลยชายยาเลยนะเขาท้ามาใบจะสวยไหมบอกว่าใบจะสวยดอกได้ก็จะอ้วนดีเขาบอกว่ามีรูไปดูไหมบอกว่ารูไปไม่มีมาดูในส้อนนะมาดูมาดูที่บ้านดูในส้วนได้เลยว่าชายตัวนี้ใบอยู่สภาพไม่ดอกอยู่สภาพไไม่ตว่ามีรูไปดูเนี้ยเราแต่งได้ตกแต่งได้เราเป็นตนับใช่ไหมซึ่งก็เลยบอกว่ามาดูในส้วนดีว่าครับเขาก็มาดูกันเรื่อยๆเนี่ยพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับ คือภาพบางทีท่านอย่าไปเชื่อเพราะมันตกแต่งได้พี่นี่พี่ลุนบอกผมนะแต่ว่าให้มาดูในสวนมาดูจริงมารู้จริงมาฟังจากปากพี่หนองพี่ลุนเองแล้วท่านจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องการที่เราจะไปเรื่องความอัศจรรย์หรือการที่คนเราจะมาทําให้มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย <iting> แต่นี่สิ่งที่ท่านคาดหมายและท่านล่วงรู้ได้ล่วงหนาด้วยเพราะเจอด้วยตัวจริงถูกไหมครับเมื่อก่อนนะ่ะมาโมมาโมมาพ่มามามานมาบอกเราเป็นสิบสิบเจ้า เราก็ฟังแล้วฟังอีกจนหูชาแต่เจ้านี้พอเราค้นไปแล้วเราใช้ไปแล้วความมั่นใจมาเต็มร้อยดังนั้นผมขออนุญาตว่าเราคงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะความมั่นใจเนี่ยขนาดนี้ดูจากน้ําเสียงของพี่ลุนกับพี่โหน่เนี่ยความมั่นใจเกินร้อยเรียกกันว่าอยากให้พี่น้องกเกษตรกรที่กําลังมีทุกข์มีโศกกับเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาเป็นสิบ,ส,บสิบเจ้านะครับแล้วเราก็ไม่หมัดไม่หวาดไม่ไหวจะจดจาจะจดจะจา กับสิ่งเหล่านั้นที่ผ่านมามันเป็นการซ้ําเติมชีวิตเกษตรกรครับที่นําเอาอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วมันก็ไม่เห็นผลตามนั้นจริงแต่วันนี้เราเห็นผลตามนั้นจริงด้วยใช้เวลาแค่2วันถ้าตามที่พี่นงกับพี่รุนบอกผมใช่ครับสองวัน,วนเราก็สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงมันได้ก็แปลว่าเกษตรกรครับวันนี้ความหวังของท่านทั้งหลายนั้นกําลังจะเป็นความหวังที่เรียกกันว่าเห็นทางออกที่แท้จริงทางด้านการเกษตร ถูกไหมครับท่านรองครับ,รบวันนี้เราก็ค่ะก็วันนี้เราต้องขอบคุณคพี่โนงกับพี่ดุลก,ก่อนเนาะ,ะขอบคุณมากคับพี่ที่วันนี้พี่ทั้งสองเปิดสวนให้เราเข้ามาเยี่ยมชมกันแล้วก็ได้มารับรู้สิ่งดีๆนะคะที่จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกร,ร,กรของเรา<ม>ที่ได้รับชมกันนะคะแล้วก็ค่ะเราบริษัทรัวคาโนเวชั่น เราก็คู่หูมหัศจรรย์แล้วก็มีความยินดีแล้วก็ที่ได้นําสิ่งดีๆมาสู่เกษตรกรนะคะแล้วก็นโยบายเรายังชัดเจนนะคะอาจารย์นโยบายราอลดต้มทุนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตลดผลผลิตค่ะแล้วชีวิตเกษตรกรก็ปลอดภัยยืดชีวิตเกษตรกรใกค่ะวันนี้ผมขออนุญาตนะครับแล้วก็พี่นงพี่ลุนท่านรองทิตาลีหอมจันทร์นะครับหรือหญิงเกษตรของเราเนี่ยขออำลาไปก่อนเพื่อที่จะไปติดตามและไปประมวลผลการใช้ คู่หูนะครับเวอร์แพนเวอร์แพนไขโตัวซานว่าทั้งสองสิ่งนี้ช่วยเหลือกเกษตรกรได้จริงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีสค,ครับเวอร์แพนชัล้วดีใชช,ช่วยจัดน,นี้